แม่ทำงานทั้งชีวิตแต่ไม่มีเงินเดือนสักบาท ถ้าแม่คืออาชีพ และโลกนี้มีระบบจ่ายค่าจ้างแม่บ้านให้แม่จริงๆ คุณคิดว่าแม่ควรได้เงินเดือนเท่าไหร่ เพราะความจริงก็คือแม่ทำงาน 7 วันต่อสัปดาห์ แม่ไม่มีวันลา ไม่มีโอที ไม่มีโบนัส แม่ทำหน้าที่ทั้งแม่บ้าน ครู พยาบาล เชฟ คนขับรถ และเป็นที่ปรึกษาทางอารมณ์ตลอด 24 ชั่วโมง แบบไม่มีวันหมดสัญญา ลองคิดเล่นๆ นะครับ ถ้าแม่คุณได้เงินเดือนตามหน้าที่จริงๆ แม่จะได้เงินเดือนไม่ต่ำกว่า 200,000 บาทขึ้นไป แต่น่าเศร้าที่โลกนี้กลับมองแม่ว่าไม่ได้ทำงาน สรุปนะครับ อย่ารอให้โลกจ่ายค่าจ้างให้แม่ เราต่างหากที่ต้องเติมพลังให้แม่ เพราะถ้าใจแม่หมดไฟ บ้านทั้งหลังก็เริ่มดับ จำไว้นะครับ เงินเดือนของแม่อาจไม่ใช่ตัวเงิน แต่คือการเห็นคุณค่าและพลังที่ถูกเติมให้อย่างเสมอ ถ้าแม่ได้อยู่ในบ้านที่ส่งพลังให้จริงๆ มุมพักเล็กๆ การจัดพลังบ้านที่เคารพพลังของแม่ หรือเสริมพลังแซกีตามดวงเกิดแม่โดยเฉพาะ ชีวิตแม่จะกลับมามีพลัง และบ้านจะเฮงแบบไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไป คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าแม่ควรได้เดือนละกี่บาท อย่าคิดแค่เล่นๆ เพราะนี่คือเสียงที่แม่ทั้งประเทศอยากให้ใครสักคนได้ยิน แชร์โพสต์นี้เพื่อบอกกับโลกว่าแม่ไม่ใช่คนว่างงาน แม่คือมหาเศรษฐีด้านความรักที่ยังรอพลังจากทุกคนในบ้าน